ดาหารเนี่ยนะคะคือน้องชมพู่เนี่ยอายุสามขวบ น้องจีน่าหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ครับ
น้องจีน่าก็ยังเล็กกว่าเยอะนะคะ ถ้าถามว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุสองคดีเนี้ย มันเหมือนหรือต่างกันยังไง ทั้งสองเหตุการณ์จะคล้ายกันในแง่ที่ว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีกันแค่ร้อยกว่าหลังคาเรือนรายล้อมด้วยหุบเขาเป็นหมู่บ้านเงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติ อันนี้คล้ายกันเลย กับสองเหตุการณ์นะคะคดีของน้องชมพู่กับการหายตัวไปของน้องจีน่า
ครับ
ครอบครัวก็คิดเหมือนเหมือนกันตอนแรกตอนตั้งต้นน่ะนะก็คิดว่าน้องถูกลักพาตัวไปหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่เด็กยังเล็กมากอะค่ะ
อืม
ตอนที่น้องชมพู่หายตัวไปก็สามขวบ
ใช่ครับ
น้องจีน่ายังไม่สองขวบเลยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนคือเด็กเกินกว่าที่จะเดินแล้วหายไปเพียงคนเดียว แล้วก็มีสัตว์มาเกี่ยวข้องค่ะ คือน้องชมพู่เนี่ยเล่นกับสุนัขที่ชื่อปลาส้ม
ใช่ครับ
ก่อนหายตัวไป น้องจีน่าเล่นกับแมวค่ะ
อืม
เล่นกับแมวอยู่ที่หน้าบ้าน คือน้องจูเนียร์พี่ของน้องจีน่าที่อายุสี่ขวบที่เล่นอยู่กับน้องอ่ะ
ครับ
น้องจูเนียร์ก็สี่ขวบพอให้ข้อมูลได้ก็บอกว่าน้องจีน่าเล่นกับแมวแล้วก็หายไปอยู่หน้าบ้านด้วยกัน
อา พี่ก็คงจะเล่นตามประสาพี่อยู่ ก็เหมือนน้องชมพู่ก็พี่สาวก็อยู่ใกล้ๆใช่ไหมฮะ
ใช่น้องสดิ้ง
แต่จังหวะไม่ทันมองกัน
ส่วนคดีของน้องชมพู่นะคะ
ครับ
คนมาให้ข้อมูลเนี่ยก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่ามีรถต้องสงสัยทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งรถกระบะ ส่วนคดีของน้องจีน่าก็มีเรื่องของรถต้องสงสัยเหมือนกัน
ครับ
รถกระบะสีขาวกับรถเก๋งสีส้มที่เป็นรถแปลกๆไม่เคยเห็นมาก่อนในหมู่บ้านตรงนี้นะคะ แต่ก็ด้วยความที่ ทั้งสองเรื่องก็หาที่พึ่งทางใจอะนะคะ หาไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็ไปพึ่งหมอดูไปพึ่งเรื่องของการทำนายทายทักเรื่องความเชื่อมันก็มีควบคู่กันมากับการค้นหาในลักษณะแบบนี้
ครับ
ขอให้น้องจีน่าปลอดภัยค่ะเอาใจช่วยค่ะขอให้เจอขอให้เป็นข่าวดีไม่อยากจะให้เป็นเรื่องเศร้าเหมือนคดีของน้องชมพู่นะคะ
ครับ เรายังต้องช่วยกันตามหาเด็กหายก่อนนะฮะตอนนี้
ยังตามหากันอยู่ค่ะ
อย่าให้ไปจบเหมือนกันเลย ขอให้เจอเถอะนะครับเอาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูล่าสุดกันหน่อยนะครับ ที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบนะครับ การตามหาน้องจีน่าณวันนี้เนี่ย หมู่บ้านห้วยฝักดาบอยู่ที่ตำบลอินทขิน อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เนี่ย ทางครอบครัวก็ยังคงเชื่อนะครับ ว่าเด็กถูกลักพาตัวออกจากหมู่บ้านไปแล้ว
ค่ะ
นะ ล่าสุดติดตามจากคุณนฤทธิ์บุญนิ่มนะครับ รายงานมาจากหมู่บ้านห้วยฝักดาบครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณจุดที่มีชาวบ้านบอกนะครับว่าน้องจีน่านั้นได้หายตัวไปนะครับ